สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube ทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Campder นะครับ วันนี้เราก็จะไปแคมปิ้งกันที่ด่านช้าง Yescamp นะครับทุกคน ซึ่งด่านช้าง Yescamp นะครับ ก็อยู่ที่ตำบลวังคัน อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรีกันเลยทีเดียวนะครับ หากเดินทางจากกรุงเทพมหานครนะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ ก่อนที่เราจะเดินทางถึงด่านช้าง Yescamp นะครับ เราก็จะได้เจอกับวิวของภูเขาแล้วก็เขื่อนกระเสียวสวยงามแบบนี้เลยครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงด่านช้าง Yescamp แล้วนะครับทุกคน วันนี้สภาพอากาศก็ดูครึ้มๆนิดนึงนะครับ เหมือนฝนจะตกเลยนะครับ ในส่วนของพื้นที่ที่ผมเลือกกางเต็นท์วันนี้นะครับ ผมก็เลือกติดกับริมแม่น้ำ เพราะว่าตรงนี้นะครับ อากาศเย็นสบายแล้วก็ถ่ายเทได้สะดวกมากเลยครับ ที่สำคัญวิวสวยมากๆเลยครับ สำหรับใครที่เป็นคนขี้ลืมนะครับ อุปกรณ์กางเต็นท์ที่นี่ก็มีให้ยืมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค้อน สมอบก เชือก ที่ลานด่านช้าง Yescamp นะครับ พี่ๆเขาก็มีให้ยืมทุกอย่างเลยนะครับ ยกเว้นยืมตังค์นะครับผม ก่อนที่เราจะไปเดินดูบริเวณรอบๆลานนะครับ ก็ขอทานข้าวก่อนสักนิดนึงนะครับ ส่วนมื้อกลางวันของผมวันนี้ก็คืออาหารตามสั่งนะครับ ก็คือสั่งให้แฟนทำนั่นเอง เรามาเดินดูบริเวณรอบๆลานด่านช้าง Yescamp กันนะครับ ในจุดตรงนี้คือจุดที่หนึ่งนะครับ สังเกตป้ายสีเหลืองตรงนี้นะครับ ชื่อว่าจุด Yes เป็ดหนึ่งนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นสวนด้านบนนะครับ ติดอยู่กับห้องน้ำแล้วก็ร้านขายของชำนะครับ ขยับลงมาอีกนิดนึงก็จะเป็นลานที่มีชื่อว่า Yes Pet สอง นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับเป็นบริเวณกลางๆลานนะครับ ก็จะมีปลั๊กไฟแล้วก็ต้นไม้นะครับ กว้างมากๆเลยนะครับ ดูวิวได้ทุกมุม สามร้อยหกสิบ องศาได้สะดวกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาหรือแม่น้ำ ตรงนี้วิวสวยและก็บรรยากาศดีมากๆครับ หากเราเดินลงมาอีกนิดนึงนะครับ ชั้นนี้ก็จะเป็นชั้นที่สองนะครับ จุดนี้นะครับเป็นรูปจระเข้นะครับผมก็คือ Yes จระเข้หนึ่งนะครับผม พื้นก็จะต่างระดับก็คือต่ำลงมาอีกนิดนึงนะครับ ตรงลาน Yes K หนึ่งนะครับ และอีกจุดหนึ่งนะครับ เป็นจุดที่ติดอยู่กับริมแม่น้ำเขื่อนกระเสียวนะครับ เป็นจุดที่รับลมตรงจุดแรกเลยนะครับ ก็คือ จุดของ Yes K สอง นะครับผม ตรงนี้อากาศดีปลอดโปร่ง เย็นดีมากๆเลยนะครับ ในจุดตรงนี้นะครับก็จะสามารถชมวิวใกล้ๆติดกับบรรยากาศแม่น้ำได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ทีนี้เรามาต่อกันที่อ่างล้างจานและที่ทิ้งขยะนะครับ ตรงนี้นะครับก็ติดอยู่กับข้างห้องน้ำชายนะครับ ก็จะมีก๊อกน้ำมีซิงค์ล้างจานนะครับผม แล้วก็วิวภูเขาเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้ ในส่วนตรงนี้ก็จะติดอยู่กับร้านขายของชำด้วยนะครับ มาถึงทีเด็ดไฮไลท์ของจุดด่านช้าง Yescamp เลยนะครับ ตรงนี้ก็คือห้องน้ำนั่นเองนะครับ ในส่วนของห้องน้ำของลานกางเต็นท์ด่านช้าง Yescamp นะครับผม แวบแรกที่เราเข้ามาห้องน้ำที่ด่านช้าง Yescamp นะครับ เราก็จะเจอกับกลิ่นห้องน้ำแล้วก็ความสะอาดนะครับ ต้องบอกได้เลยว่าสะอาดมากๆครับ เหมือนอยู่ที่บ้านเลยครับผม หรือไม่ก็โรงแรมนะครับ นี่ผมเดินดูเกือบทุกห้องเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชักโครกนะครับ สะอาดมากๆ ใช้ของดีวัสดุดีเลยนะครับ เท่าที่ผมไปกางเต็นท์หรือไปตั้งแคมป์ที่ไหนนะครับ ณ ตอนนี้ที่ด่านช้าง Yescamp นะครับ สะอาดที่สุดอันดับหนึ่งเลยนะครับ
Wow.
หากเราออกมาจากด้านนอกห้องน้ำนะครับ ตรงนี้ด้านซ้ายมือก็จะติดกับห้องน้ำหญิงนะครับ แล้วก็มีร้านขายของชำนะครับ เดินมาข้างหน้านิดนึงก็จะมีต้นไม้ที่เป็นคล้ายๆกับวงเวียนแล้วก็ที่จอดรถตรงนี้นะครับ เมื่อขนของลงจากรถเรียบร้อยแล้ว และหากเราตั้งแคมป์เสร็จแล้วนะครับ ทางลานเขาก็จะให้เรานะครับนำรถมาจอดตรงนี้นะครับ เอาละครับทุกคน ตอนนี้ก็เวลาประมาณหกโมงเย็นแล้วนะครับ ผมก็กำลังจะเตรียมอาหารนะครับ ส่วนอาหารเช้าแคมป์ของผมวันนี้ก็คือ กุ้งแช่น้ำปลานะครับ น้ำจิ้มทำเองนะครับ ผมอร่อยมากสุดๆเลยนะครับ แล้วก็มีคอหมูย่างอีกนิดหน่อยครับผม ในส่วนของคอหมูย่างนี่หมักเองมาจากบ้านนะครับ รสชาติอร่อยมากๆเลยนะครับ ตอนเช้านะครับผม เอ่อ พอดีผมตื่นเช้ามากเลยนะครับ ผมสังเกตว่ามีพี่ที่ดูแลลานนะครับ คือเขาจะมากวาดขยะตรงริมแม่น้ำด้วยนะครับ เขาดูแลความสะอาดดีมากๆเลยนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ วันนี้ก็อย่าลืมติดตามช่อง Campder ด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้านะครับ เราจะไปกางเต็นท์ที่ไหน หรือไปตั้งแคมป์ที่ไหนก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ